หน่วยที่ สาม สื่อกลางของการสื่อสารในเครือข่ายคอมพิวเตอร์
เรื่องต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องสื่อกลางของการสื่อสารในเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ตัวกลางเป็นส่วนที่ทำให้เกิดการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ต่างๆ เข้าด้วยกัน สื่อกลางที่ใช้ในการสื่อสารข้อมูลมีอยู่หลายประเภทด้วยกันเลยค่ะนักเรียน แต่ละประเภทเนี่ยก็มีความแตกต่างกันในด้านของปริมาณข้อมูลนะคะ ที่สื่อกลางเหล่านั้นยอมให้ข้อมูลผ่านไปในขณะเวลาหนึ่งนะคะ การวัดปริมาณของความจุในการนำข้อมูลเนี่ยจะเรียกว่า bandwidth ค่ะนักเรียน โดย bandwidth เนี่ยนะคะจะมีหน่วยก็คือ bit per second หรือข้อมูลต่อวินาทีนะคะ ลักษณะของตัวกลางต่างๆนะคะจะแบ่งเป็นลักษณะใหญ่ๆได้สองลักษณะก็คือ สื่อกลางประเภทสายสัญญาณและสื่อกลางประเภทไร้สายสัญญาณค่ะ
เรามาดูประเภทแรกกันนะคะ ก็คือสื่อกลางประเภทสายสัญญาณ สื่อกลางประเภทสายสัญญาณสามารถแบ่งได้เป็น สาม ชนิดค่ะ ก็คือ หนึ่ง สายคู่บิดเกลียว สายคู่บิดเกลียวประกอบด้วย ลวดทองแดงที่หุ้มฉนวนพลาสติกสองเส้น พันบิดเป็นเกลียว ทั้งนี้เพื่อลดการรบกวนจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า จากคู่สายข้างเคียงภายในเคเบิลเดียวกัน หรือจากภายนอก เนื่องจากสายคู่บิดเกลียวนี้ยอมให้สัญญาณไฟฟ้าความถี่สูงผ่านได้ สำหรับอัตราการส่งข้อมูลผ่านสายคู่บิดเกลียว จะขึ้นอยู่กับความหนาของสายด้วย กล่าวคือ สายทองแดงที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางกว้าง จะสามารถส่งสัญญาณไฟฟ้ากำลังแรงได้ ทำให้สามารถส่งข้อมูลด้วยอัตราส่งสูง โดยทั่วไปแล้วสำหรับการส่งข้อมูลแบบดิจิตอล สัญญาณที่ส่งเป็นลักษณะคลื่นสี่เหลี่ยม สายคู่บิดเกลียวสามารถใช้ส่งข้อมูลได้ถึงร้อยละร้อยเมกะบิตต่อวินาที ในระยะทางไม่เกินร้อยเมตร เนื่องจากสายคู่บิดเกลียวมีราคาไม่แพงมาก ใช้ส่งสัญญาณข้อมูลได้ดี จึงมีการใช้งานอย่างกว้างขวาง สายคู่บิดเกลียวสามารถแบ่งได้เป็นสองชนิดก็คือ สายคู่บิดเกลียวแบบป้องกันสัญญาณรบกวน หรือ เอส ที พี เป็นสายคู่บิดเกลียวที่หุ้มด้วยลวดถักชั้นนอกอีกชั้นหนึ่ง เพื่อป้องกันการรบกวนของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้อย่างดี จึงนิยมใช้ในสถานที่ที่มีสัญญาณรบกวนสูง แต่มีราคาที่ค่อนข้างแพง
สายคู่บิดเกลียวอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือสายคู่บิดเกลียวแบบไม่ป้องกันสัญญาณรบกวนหรือ ยู ที พี นะคะ Unshielded Twisted Pair นะคะ เป็นสายคู่บิดเกลียวที่ไม่มีลวดถักนะคะชั้นนอกทำให้สะดวกในการเดินสายเพราะโค้งงอได้ง่ายนะคะ แต่สามารถป้องกันสัญญาณรบกวนจากคลื่นแม่เหล็กเนี่ยได้น้อยกว่าชนิดแรก แต่ว่าก็มีราคาต่ำนะคะ สายชนิดนี้จึงนิยมใช้กับอุปกรณ์ในเครือข่ายทั่วไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสายโคแอกเชียลค่ะ สายโคแอกเชียลเป็นตัวกลางเชื่อมโยงที่มีลักษณะเช่นเดียวกับสายที่ต่อจากเสาอากาศนะคะ สายโคแอกเชียลเนี่ยจะแบ่งเป็น สอง ชนิดก็คือชนิด ห้าสิบ โอห์ม ใช้ส่งข้อมูลแบบดิจิตอล และชนิด เจ็ดสิบห้า โอห์ม เอ่อซึ่งจะใช้ส่งสัญญาณแบบของอนาล็อกนะคะ สายโคแอกเชียลเนี่ยนะคะจะประกอบด้วยลวดทองแดงนะคะข้างใน หนึ่ง เส้นนะคะเป็นแกนหลักเลย แล้วก็หุ้มด้วยฉนวนนะคะเพื่อป้องกันกระแสไฟฟ้ารั่ว หลังจากนั้นก็จะหุ้มด้วยลวดทองแดงถักเป็นเปียนะคะ เพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนจากคลื่นแม่เหล็ก และก็สัญญาณรบกวนจากสิ่งอื่นๆนะคะ ก่อนที่จะหุ้มชั้นนอกสุดด้วยพลาสติกนะคะ อีกชั้นหนึ่งนะคะ สายโคแอกเชียลเนี่ยค่อนข้างจะป้องกันสัญญาณรบกวนได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ ดังนั้นนะคะจึงนิยมใช้เป็นช่องทางสื่อสารสัญญาณอนาล็อก เชื่อมผ่านใต้ทะเลหรือใต้ดินนะคะ เส้นใยแก้วนำแสงหรือที่เรียกว่าไฟเบอร์ออปติกนะคะ มีแกนกลางของสายซึ่งประกอบด้วยเส้นใยหรือแก้วพลาสติกขนาดเล็กหลายๆเส้นรวมกัน เส้นใยแต่ละเส้นจะมีขนาดเล็กมากนะคะ ประมาณเท่าเส้นผม และภายในเนี่ยจะกลวง เส้นใยเหล่านี้นะคะจะได้รับการห่อหุ้มด้วยเส้นใยอีกชนิดหนึ่ง ก่อนจะห่อหุ้มชั้นนอกสุดด้วยฉนวนนะคะ การส่งข้อมูลผ่านการสื่อกลางชนิดนี้จะแตกต่างชนิดจากอื่นๆนะคะ เพราะว่าจะใช้การส่งสัญญาณโดยใช้ไฟฟ้า แต่การทำงานของสื่อกลางชนิดนี้นะคะ จะใช้เลเซอร์วิ่งผ่านช่องกลวง เส้นใยแต่ละเส้นและอาศัยหลักการหักเหของแสง โดยใช้ใยแก้วชั้นนอกเป็นกระจกสะท้อนแสง การใช้สายใช้แสงนะคะ เคลื่อนที่ไปในท่อแก้วเนี่ย สามารถส่งข้อมูลได้อัตราความหนาแน่นของข้อมูลค่อนข้างสูง และไม่มีการก่อกวนของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ปัจจุบันเส้นใยแก้วนำแสงเนี่ยจะมีอัตราส่งที่ค่อนข้างจะเร็วนะคะ เอ่อ เนื่องจากสามารถส่งได้ ด้วยข้อมูลที่อัตรามีความหนาแน่นสูงนะคะ จึงทำให้สามารถส่งทั้งข้อมูล เสียง กราฟิก ภาพวิดีทัศน์ต่างๆนะคะ ในเวลาเดียวกัน และก็ยังมีความปลอดภัยด้วยค่ะ
สื่อกลางประเภทต่อไปนะคะก็คือสื่อกลางประเภทไร้สาย สื่อกลางประเภทไร้สายแบบแรกก็คือสัญญาณไมโครเวฟ สัญญาณไมโครเวฟเป็นสื่อกลางในการสื่อสารที่มีความเร็วสูงในระดับกิกะเฮิรตซ์ และเนื่องมาจากหน่วยวัดของคลื่นมีหน่วยเป็นไมโครเมตร จึงเรียกชื่อว่าไมโครเวฟ การส่งข้อมูลโดยอาศัยสัญญาณไมโครเวฟซึ่งเป็นสัญญาณคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไปในอากาศ พร้อมกับข้อมูลที่ส่งต่อออกไป จะต้องมีสถานีทำหน้าที่รับและส่งข้อมูล และเนื่องจากสัญญาณไมโครเวฟจะเดินทางเป็นเส้นตรงในระดับสายตา ไม่สามารถเลี้ยวหรือโค้งตามขอบโลกที่มีความโค้งได้ จึงต้องมีการตั้งสถานีรับและส่งข้อมูลเป็นระยะระยะ และส่งข้อมูลต่อๆกันไปเป็นทอดๆระหว่างสถานีต่อสถานีจนถึงปลายทาง หากลักษณะภูมิประเทศมีภูเขาหรือตึกสูงบดบังคลื่นแล้ว ก็จะทำให้ไม่สามารถส่งสัญญาณไปยังเป้าหมายได้ ดังนั้นแต่ละสถานีจึงจำเป็นต้องตั้งอยู่ในที่สูง เช่น ดาดฟ้าหรือบนภูเขา
สื่อกลางไร้สายตัวต่อมานะคะก็คือดาวเทียมนะคะ ดาวเทียมเนี่ยได้รับการพัฒนาขึ้นมาเพื่อหลีกเลี่ยงข้อจำกัดของสถานีรับ แล้วก็ส่งไมโครเวฟบนผิวโลกนะคะ วัตถุประสงค์ในการสร้างดาวเทียมเนี่ยเพื่อเป็นสถานีรับและสถานีส่งสัญญาณไมโครเวฟบนอวกาศนะคะ แล้วก็ทบทวนสัญญาณในแนวโคจรของโลกนะคะ ในการส่งสัญญาณดาวเทียมเนี่ยจะต้องมีสถานีบนพื้นดิน เพื่อคอยทำหน้าที่รับและส่งสัญญาณขึ้นไปบนดาวเทียมนะคะ ที่โคจรอยู่สูงจากพื้นโลกเนี่ย สองหมื่นสองพันสามร้อย ไมล์นะคะ โดยดาวดาวเทียมเหล่านี้ค่ะ จะมีการเคลื่อนที่นะคะ ตาม เท่ากับอัตราหมุนของโลกนะคะ ดังนั้นดาวเทียมเหล่านี้จึงจะอยู่เหมือนกับอยู่นิ่งอยู่ตลอดนะคะ ดังนั้นจุดเนี่ยจะเป็นจุดเดิมอยู่ตลอดนะคะ ดาวเทียมเหล่านี้จะเป็นตัวส่งสัญญาณไมโครเวฟจากสถานีหนึ่งไปยังสถานีหนึ่งนะคะ เพื่อกระจายสัญญาณ ซึ่งสัญญาณที่ได้รับเนี่ย ค่อนข้างจะแม่นยำเลยทีเดียวค่ะ ตัวต่อมานะคะ อินฟราเรด แสงอินฟราเรดเป็นคลื่นความถี่สั้น เป็นตัวกลางในการสื่อสารอีกแบบหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะการทำงานคล้ายไมโครเวฟ เป็นแสงที่มีทิศทางในระดับสายตา ไม่สามารถทะลุผ่านวัตถุทึบแสงได้ นิยมใช้ในการติดต่อในระยะทางใกล้ๆ การประยุกต์ใช้คลื่นอินฟราเรดจะต้องเป็นการประยุกต์ใช้ในการสื่อสารแบบไร้สาย เช่น การควบคุมเครื่องมือเครื่องใช้ ด้านไฟฟ้า หรือพวกโทรศัพท์ สื่อกลางประเภทไร้สายตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือบลูทูธ บลูทูธคือระบบสื่อสารของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบสองทาง ด้วยคลื่นวิทยุระยะสั้น โดยปราศจากการใช้เคเบิลหรือสายสัญญาณเชื่อมต่อ และไม่จำเป็นต้องใช้การเดินทางแบบเส้นตรงเหมือนอินฟราเรด ซึ่งจะเพิ่มประสิทธิภาพมากกว่าการเชื่อมต่อแบบอินฟราเรดค่ะ